โทษนะครับโทษทีมาสามคนใช่ไหมครับมารอเพื่อนปะหรือว่าอะไร มารอเพื่อน พูดไม่ได้ พูดได้โอ้ยเออก็เห็นพยักหน้าพยักหน้าอยู่โอเค พอดีอย่างนี้คือ ผมมามากับเพื่อนแล้วพอดีแบตผมหมดผมจะขอรบกวนเอาเบอร์โทรน้องโทรหาเพื่อนผมหน่อยได้ไหม
เออ เงินหมดอะค่ะ
ต่อตืดเดียวให้มันโทรกลับเพราะมันจะเป็นโรคจิตที่แบบตืดมากลับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับแล้วจะขอรบกวนน้องนิดนึง
ตังค์หมดมันก็โทรออกไม่ได้อะ
จริงวะแล้วน้องน้องน้องสามารถไหมคะ
ใช่
หมดเหมือนกันใช่ไหม โอเคค่ะไม่เป็นไรดีเดี๋ยวต้องเดินหามันงานมันกว้างไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะ
เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยแต่ก็เคยเจอใช่ไหมครับ
นานๆทีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ตลกดี
ฮะ
ตลกดี
ตลกดีเหรอ แล้วแล้วเมื่อกี้ให้เบอร์ไหมฮะ
ไม่ได้ให้
ทำไมถึงไม่ให้ครับ
น่ากลัว น่ากลัว
น่ากลัว แล้วต้องเป็นแบบไหนอะเวลาเข้ามาถึงจะให้เบอร์สมมติถ้าจะแนะนำผู้ชาย น่าจะเป็นลักษณะแชร์ก็ได้หลายๆคนแชร์กัน
เออ
นิ่งหมดเลย ต้องเป็นแบบไหนครับ
หน้าตาดูน่าเชื่อถือ
อ่าถ้าผู้ชายเข้ามาครั้งแรกหน้าตาน่าเชื่อถือหล่อไม่เหมือนโดมเลยเดินเข้ามาเนี่ยให้เบอร์เลยเหรอครับ
ก็อาจจะให้
อาจจะ เอาซะงั้น โอเคครับ
เมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะก็คือการจีบสาว ที่ อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
นี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ที่ คือบางครั้งพอเราคาดหวังกับตัวเราเองมากเกินไปว่าเอ้ยเราอย่างนี้มากเราชอบมาก เดินเข้าไปมันจะรู้สึกประหม่านิดๆแต่ด้วยแต่ด้วยที่แบบเฮ้ยเขาน่ารักเราอยากจะติดต่อเขาอยากจะพูดคุยกับเขาฉะนั้นเราเสนอเสนอตัวเราเข้าไป แต่บางทีหน้าตาบุคลิกภาพอาจจะไม่เข้าตาก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้
แล้วแล้วแล้วตอนแรกนี่เกิดอะไรขึ้นครับเห็นเดินเข้าไปแล้วก็เหมือนใส่ Converse เดินกลับอะครับตอนแรกเกิดอะไรขึ้นครับ
คือ <laughs> เขาน่ารักมากครับ เขาน่ารักมาก
อ๋ออันนี้คือโดนเป็นการส่วนตัวใช่ไหมครับ
ตกลงเอาคนซ้ายฮะไม่ได้สูงสุดนะ
โดน
เอาคนที่มันชอบเลยฮะ
อันนี้โดนเป็นการส่วนตัวใช่ไหมครับ
โดนมีการใช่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 
แล้วทำไมต้องหน้าแดงด้วยครับ นี่หน้าเริ่มแดงขึ้นแล้วครับ
ตอนที่ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจเต็มร้อย
อ่า
แต่เราก็ต้องเผื่อไว้นิดนึงว่าถ้าไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร
อ่า
ทีนี้ ถ้ามันได้มาก็ดี
โอเค
แล้วอยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมครับ
ก็ โอเคครับก็มีโอกาส เดี๋ยวถ้าเจออีกก็จะลองเข้าไปอีกรอบหนึ่ง หน้าตาไม่หล่อครับแต่จิตใจงามครับ เดี๋ยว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 
มันจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว